สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพื่อนๆนะครับผม ซ่อมเจ้าตัวนี้นะครับผม เอช ที สองหนึ่ง นะครับผม ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผมมีการ bridge mono มาแล้วเนาะ เป็นการ bridge mono มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามีปัญหาก็คือ ชิปขยายไม่เสียนะครับผมตัวนี้นะฮะ ไม่เสียไปนะครับเนาะ ทีนี้เราก็ต้องทำการแก้ไขนะครับผม แต่ว่าที่มันจะต้องแก้ไขยิ่งกว่านั้นก็คือ ลายปริ้นมันขาดนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะลายปริ้นตรงนี้มันขาดนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำการวัดเช็คแล้วนะครับ นี่นะฮะ ว่าเจ้าสองขานี้นะครับผมมันต่อขาไหนบ้างก็คือหนึ่งขานะครับ มันจะต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ของตัว C นะครับ ฝั่งนี้นะครับผมของตัว C แล้วก็อีกขานะครับขาริมนะฮะ มาต่ออยู่ฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราทำการจำสายเอานะครับผมจำสายเอานะครับ โยงสายเอานะฮะ โอเคนะครับ ส่วนการบิดโมโนก็ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ สอนไปแล้วนะครับว่าทำอะไรยังไงนะฮะ ก็ไปติดตามดูนะครับในช่องครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการลงชิปลงไปก่อน แล้วก็ทำการต่อสายโยงสายแล้วก็เอามาให้เพื่อนได้ดูนะครับผมนะฮะ ก็ เร็วๆนิดนึงนะครับ คลิปก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับผมก็เร็วๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปลงชิปขยายแล้วก็ต่อสายให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ รอสักครู่ครับ โอเค แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> ผม ได้ทำการนะครับผมต่อลายวงจรนะครับ ดูนะฮะ นี่นะครับ ขาที่หนึ่งนะครับผมฝั่งนี้นะฮะ ผมก็วิ่งมาต่อที่ C ตรงขานี้เนาะนี่นะครับ ส่วนขาที่สองนะครับผม ผมก็วิ่งมาต่อขา C ฝั่งนี้นะครับผม ก็คือสองขาเนี้ยมันคล้อมกันอยู่นะครับผม โดยมี C นะครับผมเขาเรียกว่าเป็น อนุกรมกันอยู่นะครับผมวิ่งกลมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ อ่า เป็นตัว U อย่างนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันดีกว่านะครับว่าเสียงมันดังหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ดังก็คือแห้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปต่อสายลำโพงแล้วก็มาทำการ อ่าเปิดเพลง test ฟังกันดีกว่านะครับ โอเค รอสักครู่ครับ มาครับ test กันดีกว่านะครับ ต่อสายลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบครับ หนึ่ง สอง สาม มีอะไรช็อตหรือเปล่า ยังไม่มีนะฮะ โอเค เปิดครับ อ่ะเสียงดังแล้วนะครับ ขอจับชิปขยายนิดนึงนะฮะ เชื่อมต่อแล้วความอุ่นเท่าๆกันทั้งสองฝั่งนะครับผมโดยที่เราไม่ได้ทำการเปิดเสียงเพลงนะ โอเคครับผม มันต้องอุ่นเท่ากันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่ามีไฟจ่ายเท่ากันเนาะ คือตอนแรกเนี่ยที่ผมเจอมานะครับ คือก็คือชิปตัวนี้เนาะ พอจับปุ๊บนี่คือร้อนจี้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้เสียงฝั่งนี้ไม่ออกด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังนะครับผม เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ค้นหาแป๊บหนึ่ง สามช่ามันมันไม่ติดลิขสิทธิ์ เพลงน้อยเชิญยิ้ม อ่ะ เพลงนี้แล้วกัน
งวดนี้เลขอะไรดีวะ
อ่า
ล่าง
มี intro ด้วยนะฮะ
นี่ถอนทั้งรากเลย ไม่คิดจะล้างซะหน่อยเหรอ
โอเค
จะรีบไงอาจารย์
ขอนิดนึงนะ อ่า โอเค โอเค ดังปกติทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดติดแล้วก็เสียงดังทั้งสองฝั่งนะครับผมชิปขยายก็อยู่ในขั้นอ่าอยู่ในเกณฑ์ปกติทุกอย่างนะครับผมความร้อนเท่ากันนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งซ้ายและขวานะครับผม โอเคครับผมก็บิดโมโนอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็เคยสอนเคยบอกกันนะครับว่าทำอะไรยังไงนะครับผมสำหรับตัว เอช ที สองหนึ่งสาม จี ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ส่งงานได้ครับผมนะฮะก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือชิปขยายเสียแล้วก็ลายปริ้นตรงคู่นี้ขาดไปนะครับ โอเคครับผม อยากให้เพื่อนๆนะครับ ดูลายวงจรนะครับผมมันวิ่งไปหาตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอนนะครับผมถ้ามันขาดไปก็ต่อให้มันถึงกันแค่นี้เองนะครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่ <laughs> ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากสนับสนุนนะครับผมก็มีปุ่ม Super Thanks นะครับผมกดให้กำลังใจกันได้ครับผมอยากอุดหนุนกันนะครับโอเคครับผมแล้วเจอครับสวัสดีครับบ๊ายบาย